สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึงพารวยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวม งวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันนะคะ อ่า ก่อนไปรับชมเนาะ เราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ ยี่สิบสาม กันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า วันที่ ยี่สิบสาม นะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ ออก ศูนย์หกหนึ่ง นะคะ อ่า ตารางตัวเด่นเรา หก มานะคะ หกหนึ่ง เข้าตรงๆเน้นๆนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับ อ่า เฉพาะกิจเนาะ ล่าง เจ็ดเก้า นะคะ อ่า ตาราง เจ็ด มานะคะ พี่น้องจ๋า เจ็ดเก้า แอดก็ไม่มีเนาะ ก็หลุดไปนะคะ ส่วนพิเศษเนาะ หกเจ็ดสอง นะคะ เจ็ดสอง แอดก็ไม่มีเนาะ เจ็ดสองสองเจ็ด ส่วนล่าง สี่เก้า นะคะ อ่า เข้า สี่เก้า ตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับพิเศษล่างนะคะ ปกติ สามห้าหนึ่ง นะคะ ล่าง สามสาม ดูแอดมี สองสองเจ็ดเจ็ด สี่สี่ มา สามสาม พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็มีแต่ สามหนึ่ง เนาะ ห้าหนึ่ง แอดไม่มีก็หลุดไปนะคะ ส่วน วี ไอ พี นะคะ สองสามเก้า นะคะ แอดมีแต่ สามหก เนาะ มีใครได้กลับหัวไหมเนาะ สามเก้า นี่ แอดก็ย้ำเสมอนะคะ หกกับเก้า ตัวเดียวกันนะคะ แอดไม่ได้เขียนให้เนาะ กลัวมันเลอะเทอะเกินไปนะคะ อ่า แล้วก็ล่าง เก้าหนึ่ง เนาะ มี เก้าศูนย์ มา เก้าหนึ่ง อันนี้แต่ถ้าใครกลับหัวนี้ก็ได้ เก้าหนึ่ง ด้วยนะคะ อ่า หลุดไปนะคะ ตัวเจาะ อ่า มาตามต่อกันของวันที่ อ่า ยี่สิบ ยี่สิบสี่ เนาะ พี่น้องจ๋า แนวทางนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะ อ่ะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ อ่า เพราะว่าแอดเองก็ยังไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ อ่า มาดูกันก่อนเนาะว่ามีตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับตารางนะคะ ตารางแอดก็จะมี เก้า นะคะ มี สาม เนาะ มี สอง แล้วก็มี หนึ่ง นะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบอยากนำไปวิ่งไปรูดก็สามารถหยิบจับไปได้นะคะ แล้วก็จับคู่ จับคู่ในนี้ด้วยเนาะ อ่า สำหรับตัวที่แอดจับออกมาก็จะมี สามเก้า นะคะ หนึ่งเก้า สี่ห้า เจ็ดศูนย์ สองเก้า หกเก้า อย่าลืมนะคะ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ อย่าลืมกลับหัวด้วยเนาะ สี่เก้า หนึ่งเจ็ด นะคะ อ่ะ ส่วนชุดกันเนาะ ชุดกันก็จะมี สองสี่ หกสี่ หกสอง สามศูนย์ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูชุดกันเนาะ อ่ะ ชุดกันเบิ้ลนะคะ พี่น้องจ๋า ชุดกันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลก็จะมีหนึ่งหนึ่ง สามสาม แล้วก็ห้าห้านะคะ พี่น้องจ๋า อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เน้นกันเนาะ อ่ะ ตัวที่แอดชอบเนาะ พี่น้องจ๋าว่าจะชอบตัวเดียวกันกับพี่ๆหรือเปล่านะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ แต่อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋าไม่ต้องตามทุกตัวนะคะ เลือกตัวที่ชอบนะคะ อ่ะ หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ สำหรับตัวที่แอดชอบก็คือ สามเก้า นะคะ หนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์ สองเก้า หนึ่งเจ็ด นะคะ ส่วนชุดกันเนาะ ชุดกันแอดชอบ หกสี่ กับ สามศูนย์ นะคะ อ่ะ กันเบิ้ลก็ชอบทั้งสามตัวนะคะ พี่น้องจ๋า กันเบิ้ลชอบทั้งสามตัวนะคะ อ่ะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ พี่น้องจ๋านำไปพิจารณาดูก่อนเนาะ ถ้าชอบก็ค่อยตาม ถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมเด้อ พี่น้องจ๋าไปกลับทุกครั้งนะคะ อ่า ก่อนออกไปนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคกันทุกๆวันเลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ